สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับปาอีกแล้วนะคะ ใน Channel Plahwaron นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยปาก็จะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหากลิ่นปาก วิธีการแก้ปัญหากลิ่นปากง่าย ๆนะคะ 5 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าทำแล้วเนี่ยรับรองเลยนะคะว่า เรื่องกลิ่นปากลดลงแน่นอน วิธีแรกนะคะที่ปาใช้คือการขูดหินปูนค่ะ คือปาจะดูง่ายๆเลยนะคะ จะดูจากฟันหน้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูข้างนอกนะ ดูข้างในก็คืออ้าปากแล้วก็ส่องกระจกนะคะ ว่ามีหินปูนเริ่มขึ้นหรือยัง ถ้ามีหินปูนเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะไปที่คลินิกนะคะ ให้คุณหมอขูดหินปูนนะคะ แต่ว่ามันมีวิธีการที่เขาเรียกว่าอะไรให้เราจ่ายถูกกว่า ก็คือการไปอนามัยนะคะ ไปอนามัยให้เขาขูดหินปูนนั้นก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ปาจะปกติแล้วก็คือหมอก็ไม่ได้แนะนำให้ขูดบ่อยเพราะอาจจะทำให้ฟันเราบางได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะมีระยะเวลาการขูดของเราอาจจะสักปี 2 ปีอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้หินปูนขึ้นช้าลงด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะก็คือการอุดฟันผุนั่นเองค่ะทุกคน สังเกตไหมคะว่าฟันผุเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดกลิ่นปากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นปาก็จะเลือกไปอุดฟันผุด้วยนะคะ วิธีการ ที่ไปอุดฟันผุหรือดูฟันผุเนี่ย2นะคะการอุดฟันผุค่ะทุกคน ซึ่งฟันผุเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดกลิ่นปากเหมือนกันนะคะ ตัวปาเองเนี่ยก็ไปอุดฟันผุนะคะ วิธีการที่ปาจะดูฟันผุเนี่ยคือปาก็อ้าปากแล้วก็ดูถ้ามีสีดำๆแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไปให้คุณหมออุดฟันนะคะ แล้วก็บอกคุณหมอว่าขอเป็นอุดสีเดียวกับฟัน เพราะจะทำให้เวลาเราอ้าปากเนี้ยมันก็จะดูเหมือนเราไม่มีฟันผุนะคะ เป็นการหลอกตานั่นเอง แต่จริงๆแล้วฟันผุเราก็คือถูกอุดไปด้วย สีที่เหมือนกับฟันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงกว่าการอุดสีดำ นะคะ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้ไปอุดที่อนามัยค่ะ เพราะว่าราคาถูก หรือว่าถ้ามีประกันสังคมก็คือใช้ประกันสังคมได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะก็คือการแปรงฟันและแปรงลิ้นค่ะ ซึ่งทุกคนเชื่อไหมคะว่าประมาณ 50% ที่ปาเคยถามมาไม่มีเขาไม่แปรงลิ้นกันนะ เท่ากับว่าสมมติว่า100คน50คนคือเขาไม่แปรงลิ้น เขาบอกว่าแปรงลิ้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกอยากอาเจียน ซึ่งจริงๆแล้วลิ้นเนี่ยก็เป็นตัวสะสมเหมือนกัน ปาเคยสังเกตนะคะ คนที่มีพฤติกรรมที่เขาไม่แปรงลิ้นอ่ะ เขาจะมีกลิ่นแบบเปรี้ยวๆเหมือนหน่อไม้เนี่ยออกจากปาก ดังนั้นก็แนะนำนะคะว่าให้แปรงฟันด้วยและต้องแปรงลิ้นทุกครั้งนะคะ เพราะลิ้นเนี่ยก็คือเป็นตัวสะสมเหมือนกันนะ นั่นแหละจะทำให้ปากสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ 4นะคะ วิธีการก็คือเปลี่ยนแปรงสีฟันค่ะ คือปาจะมี limit ของตัวเองว่าแปรง1อันใช้ได้แค่3เดือนแล้วก็เปลี่ยน เพราะว่าพอ3เดือนแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มบานออกแล้ว พอบานอ่ะเราก็อาจจะเอามาแปรงแค่ลิ้น แล้วก็แปรงใหม่มาแปรงฟันนะคะเป็นวิธีการที่ปาใช้ พอแปรงเนี้ยใช้ไปอีก6พอครบ6เดือนแปรงที่มันบานอ่ะ เราก็ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ฟันกับลิ้นเนี่ยก็ได้ใช้แปรงที่มันแตกต่างกันนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนที่5นะคะ คือการเลือกยาสีฟันค่ะ เราควรเลือกยาสีฟันที่เหมาะกับสุขภาพช่องปากนะคะ ช่วยลดกลิ่นปากด้วย ช่วยลดหินปูนด้วยนะคะ ของปาก็จะใช้เลือกเป็นยาสีฟันแฮวอนนะคะ นี่หลอดนี้เลยยาสีฟันแฮวอนนะคะ หลอดนี้ขนาด 80 กรัมเนาะ ราคา 329 บาทที่ปาซื้อมานะคะ 1 หลอดเนี่ยใช้ได้ประมาณ 500 ครั้งนะคะ คือปาใช้มาประมาณปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยนะคะ ลดกลิ่นปากลมหายใจหอมสดชื่นและที่สำคัญเลยนะคะ คือแปรงลิ้นได้ดีมาก ไม่เผ็ดไม่แสบด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนนี่นะคะ เป็น 5 ข้อนะคะ ที่ปาแนะนำให้ทำเพื่อลดกลิ่นปากนะคะ เพื่อสุขภาพช่องปากของคุณเองนะคะ รักตัวเองรักสุขภาพช่องปาก ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ปาด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้ะ